แค่เธอยิ้มโลกก็เปลี่ยนไป โซเชียลแห่ชมความงามของพนักงานกวาดขยะ สาวไทยที่สวยคมเข้มไร้เมคอัพ ผู้ที่กลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน เพียงเพราะรอยยิ้มที่สดใสและเต็มไปด้วยเสน่ห์ ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกชวนรู้ เหมือนเดิมค่ะก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้กัน ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงแอดแบบนี้ ก็ยกนิ้วกันขึ้นมาคนละหนึ่งนิ้ว และก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดแล้วแอดก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากค่ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้แอดก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของสาวกวาดขยะจากกรุงเทพที่กลายเป็นไวรัลเพราะยิ้มที่จริงใจและมีเสน่ห์เหลือล้น หลังเห็นรูปตัวเองที่ถูกถ่ายโดยช่างภาพอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังคนติดตามกว่าล้านคน ในตอนเช้าที่กรุงเทพเมืองที่ไม่เคยหลับไหล ผู้คนต่างเร่งรีบออกไปทำงาน ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น ก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ทำงานอย่างเงียบๆ เพื่อให้เมืองของเราสะอาดและน่าอยู่ พวกเขาก็คือคนกวาดถนน ในคลิปนี้แอดก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในพนักงานเหล่านั้นนะคะ ผู้ซึ่งกำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้ หลังจากที่คลิปของเธอนั้นถูกแชร์บน TikTok และได้รับความสนใจจากชาวเน็ตทั่วโลก เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายช่างภาพที่มีผู้ติดตามใน TikTok หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน follower ได้มีการออกมาโพสต์คลิปลง TikTok ของเขา ตอนที่เขาเดินทางมาที่เยาวราชประเทศไทย และก็ได้ถ่ายภาพของสาวพนักงานกวาดขยะของกทม ขณะที่เธอกำลังกวาดขยะอยู่ที่เยาวราช และเมื่อเขานำภาพนั้นไปมอบให้เธอ พอเจ้าตัวเห็นรูปตัวเอง สีหน้าก็เปลี่ยนไป กลายเป็นรอยยิ้มที่ทำให้โลกทั้งใบต้องหยุดชะงัก เพราะมันเป็นรอยยิ้มที่สดใสและมีเสน่ห์มากๆ และรอยยิ้มนี้แหละที่ทำให้เธอกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง มีชาวเน็ตมากมายแห่แหนมาชมเธอไม่หยุด ว่าเป็นรอยยิ้มที่มีเสน่ห์มากๆ บางคนเนี่ยก็บอกว่าเธอมีความคล้ายคลึงกับคุณมะหมี่ นักแสดงสาวจากเรื่องลองของ จนในที่สุดค่ะคลิปนั้นก็กลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน และตัวเธอเองก็ดังชั่วข้ามคืนเช่นเดียวกัน โดยสื่อไทยนะคะรายงานว่า อินฟลูเอนเซอร์สายช่างภาพท่านนี้นะคะ จะสะพายกล้องตระเวนถ่ายภาพตามสถานที่ต่างๆทั่วโลก ถ่ายผู้คนถ่ายวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนแต่ละประเทศ และเขาก็บังเอิญได้เจอกับน้องมีน พนักงานกวาดขยะของกทม ที่กำลังตั้งใจกวาดขยะอยู่ที่เยาวราช เขาจึงได้ถ่ายรูปเธอและนำไปมอบให้กับเจ้าตัว เธอก็ยิ้มด้วยความดีใจและก็บอกว่า beautiful น้องมีนนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไทย ว่าตอนนั้นกำลังคีบขยะอยู่ ไม่รู้ตัวเลยว่าโดนถ่ายรูปไป นึกว่าช่างภาพคนนั้นถ่ายวิวธรรมดาทั่วไปในเยาวราช ไม่คิดว่าเขาจะถ่ายรูปเธอเลย ดีใจมากๆ ไม่คิดว่าจะมีใครมาถ่ายรูปแบบนี้ให้ และโชคดีที่เธอพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย เพราะทำงานที่เยาวราช ก็เลยมักจะมีนักท่องเที่ยวมาถามทางอยู่บ่อยๆ เธอก็เลยพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย เลยสื่อสารได้ค่ะ และพอนักข่าวถามว่าให้คะแนนรูปนี้กี่คะแนนดี น้องมีนก็บอกว่าให้ร้อยเต็มสิบเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ หลังจากที่คลิปนั้นกลายเป็นไวรัล ยอดคนดูกว่า สองจุดเจ็ด ล้านวิว ตัวน้องมีนเองก็ดังข้ามคืนเช่นเดียวกัน เพราะหลังจากที่เธอใช้ TikTok ของเธอที่มีชื่อว่ามาแม็กมาดี ไปเม้นในคลิปนั้นว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ตอบกลับไม่หมด เยอะมาก หิวใจมาก ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจขนาดนี้ ซึ่งนั่นนะคะทำให้ยอดวิวใน TikTok ของเธอเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็นแสนเลยแทบจะทุกคลิป คนติดตามเนี่ยก็หมื่นกว่าแล้ว และจากที่แอดไปส่องมานะคะ ก็มีคนติดต่อให้น้องมีนเนี่ยไปเป็นนางแบบด้วยนะ ยังไงก็ขอให้มีงานเข้าเยอะๆนะคะ น้องมีน ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองฟังคอมเมนต์ของต่างชาติกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ บอกว่าเธอสวยมาก และฉันก็ชื่นชมความงามของเธอจริงๆ พอสำหรับฉันแล้ว เธอเกิดมาพร้อมกับความงดงามนี้เลย ที่ไม่ได้สวยตามเทรนด์ของคนไทย ที่ทุกคนเนี่ยหน้าตาเหมือนกันหมดอย่างกับญาติกัน จนบางทีเนี่ยฉันก็แยกหน้าพวกเขาไม่ออกเลยด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ใช่ นี่เป็นเรื่องปกติในไทย ที่ผู้หญิงสวยๆแบบนี้มักจะทำงานหนักอยู่หลายชั่วโมงติดต่อกัน ผู้หญิงสวยๆบางคนก็ทำงานในร้านอาหารริมทาง ผมเนี่ยมีคลิปผู้หญิงสวยคนนึงนะ ที่ทำงานบนเรือโดยสารในคลองในกรุงเทพ เธอเนี่ยคือคนที่ต้องกระโดดจากเรือที่แล่นเร็วๆ เพื่อไปผูกเชือกกับท่าเรือ เธอเนี่ยเป็นคนที่สวยมากแล้วก็ทำงานเก่ง แต่ก็เป็นเรื่องปกติของที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ผู้หญิงไทยสวยที่สุดแน่นอนอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า นี่คือตัวอย่างของความงามตามธรรมชาติของผู้หญิงไทย ความงามที่สะท้อนออกมาโดยไม่ต้องใช้เงินล้านเพื่อไปซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้า ธรรมชาติได้คัดสรรสิ่งที่คุณต้องการมาให้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ผมจะแต่งงานกับเธอ ไม่ใช่เพราะว่าเธอสวยหรอกนะ แต่เพราะว่าเธอเนี่ยยอมกวาดถนนในกรุงเทพ ผมก็เลยคิดว่า งั้นเธอก็คงทำงานหนักในอเมริกาได้ และเธอก็น่าจะมีอนาคตที่สดใสได้ในแคลิฟอร์เนีย เชื่อผมสิ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเธอสวยจริงๆ และเธอก็ควรที่จะได้รับการชื่นชมที่เธอตั้งใจทำงานอย่างหนักด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเธอสวยมากจริงๆ และตอนเนี้ยก็คงจะมีฝรั่งที่ทำงานก่อสร้างตามจีบเธออยู่แน่ๆ คิดว่าเงินออมของพวกเขาอาจจะทำให้เธอหลงรักเขาได้นะ แต่ผมอยากบอกให้เธอรู้ไว้ว่าเธอมีสิทธิ์เลือกได้มากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นเมืองแห่งรอยยิ้มและเมืองแห่งผู้หญิงที่สวยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าเธอสวยมาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในไทย มีผู้หญิงที่มีความงามเรียบง่ายแบบนี้อยู่ทั่วทุกที่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นที่โรงแรม รถโดยสาร หรือห้างสรรพสินค้า ที่ดูสวยสะดุดตาในสายตาของชาวตะวันตก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ไม่แน่นะ พรุ่งนี้เธออาจจะเข้าประกวด Miss Universe Thailand ก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า นี่เป็นเรื่องราวที่อบอุ่นใจมากๆ มันน่าทึ่งที่เห็นคนธรรมดาได้รับความสนใจมากขนาดนี้ ความงามไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ แต่คือความเมตตา ความจริงใจ และพลังงานบวกที่คนคนนั้นส่งออกมา การที่เธอได้รับคำชื่นชม มันทำให้เธอเนี่ยมีแรงบันดาลใจ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ผมว่าเธอสามารถยืนหน้ากล้องและทำเงินได้อย่างมหาศาลแน่นอน ว้าว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เธอสวยจริงๆ ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ตลาดกลางคืนด้วย ฉันเข้าไปขอถ่ายรูปเธอมาเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ฉันอยากจะให้มีบริษัทนางแบบบริษัทไหนก็ได้ พาเธอไปเป็นนางแบบที คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ถ้ามีคนเสนองานที่ดีกว่านี้ให้กับเธอ น่าจะเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจได้มากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เธอน่าจะไปเป็นนักแสดงไทยนะ ไม่ใช่คนกวาดถนน เธอสวยเกินกว่าที่จะไปเป็นคนกวาดถนน อ่าก็เอาคอมเมนต์ของชาวต่างชาติไปฟังกันประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วทุกๆคนล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้แอดได้รับทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของแอดแล้ว ได้เวลา say goodbye ขออนุญาตลาเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะ